สวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวกล้องเว็บcam ในราคาหลักร้อย มาพร้อมความละเอียด 2K HD 1080p ตัววัสดุนะมีความแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา อีกทั้งมีแผ่นปิดเปิดกล้องมาด้วยนะ และในตัวกล้องนะมีไมโครโฟนลบเสียงรบกวนได้ดีทำให้เสียงชัดเจนและแม่นยำ การเปลี่ยนสีไฟเป็นแบบสัมผัสและสายเป็นแบบ USB ตัวกล้องสามารถหมุนได้ 360 องศาเรามาใช้งานให้ดูเลย ตัวไฟนะทำจาก LED เปลี่ยนไฟได้ถึง 3 สีกันเลยทีเดียว อีกทั้งมีฟังก์ชันในการปรับลดความสว่างด้วยการสัมผัสค้างไว้นะ หากต้องการลดแสงให้ทำการสัมผัสค้างไว้
ตัวนี้ก็คือเป็นกล้องความละเอียด 2K HD 1080p นะความคมชัดนะทุกคน คือเห็นแบบเส้นผมชัดเจนมาก แล้วก็หน้าชัดมากอีกทั้งนะ เสียงไม่ดีเลย์ภาพไม่ดีเลย์ด้วย
ใช้งานง่ายนะ พกพาสะดวกเพียงแค่เสียบและสามารถใช้งานได้ทันทีสนใจกดสั่งซื้อได้เลย